ถ่ายรูปไม่มีแล้ว
สวัสดีค่ะ ก็ จะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องดีไหม เอ๊ยยังไงวะเนี่ยจะเข้าช่องยังไงเนี่ย
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่อะไรอะ Gunder Channel เงี้ยหรอ ยังไม่ได้คิดช่องเลย นะคะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ก็คิดว่าหลายคนก็เมื่อจะเพิ่งเคยมาดูกันเนี่ยแหละมั้ง ก็ คือก็รู้สึกว่า วันนี้เราจะมาทำคลิป
การแต่งหน้าเล็กน้อยๆนะคะ ซึ่งกันว่ามันดีมากสำหรับมือใหม่ แล้วก็คนที่มีปัญหาสิวเยอะๆมากต้องการกลบสิวแล้วก็รู้สึกโอ๊ยมันไงมันก็ดูไม่เนียนไงมันก็ดูโบ๊ะอะไรอย่างเงี้ยกันรู้สึกว่าเราก็เป็นคนหนึ่งที่ไม่ชอบความโบ๊ะนั้นนะคะแล้วก็รู้สึกว่าการแต่งหน้าที่มันเน้นงานผิวมากกว่าแล้วเรากลบได้เบาๆแต่ว่ามันก็ดีอยู่นะอะไรอย่างเงี้ยก็คิดว่าน่าจะมีประโยชน์กับใครหลายคนแล้วกันก็
ลองอัดดูนะ ไม่ได้ว่าแบบโอ๊ยฉันเป็นผู้เชี่ยวชาญนู่นนี่นั่นนะ คือจะบอกว่าใน YouTube มันมี channel ต่างๆมากมายที่เขามีเป็นมืออาชีพ แล้วก็แต่งหน้าของเราซึ่งกันก็
ดูมาหลายช่องมากๆเลยนะคะ ก็อยากมาแบบโอ้ยเอารวบรวมทุกอย่างที่กันรู้อะมาให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้รับชมกันนะคะ
ก็อันนี้เป็น finish look แล้วนะ finish แล้วเหรออันนี้ก็กำลังจะไปทำงานแล้วนะคะ ก็ไปฮะเป็น
การแต่งหน้าก่อนไปทำงานนะคะ ก็จะบอกว่าความจริงใช้เวลานิดเดียวมาก
นะคะ คลิปแรกไปฮะ ไปจ้า ไปดิ ดูสิเพิ่งไปกดสิวมาแดงหนักมากนะคะ ก็รองพื้น
เป็นอะไรที่สำคัญมาก แล้วก็ทุกคนก็ต้องลงแหละ ซึ่งจะบอกว่าโดยส่วนตัวเมื่อก่อนไม่ชอบลงรองพื้นเลย รู้สึกว่ามันหนักหน้านะคะ วันนี้เราจะมาโอเค how to ลงรองพื้นนะคะ ให้เป็นตัวอย่างให้มือใหม่ๆเนี่ยได้ดูกันนะคะ ก่อนอื่นเราขออนุญาตติด กิ๊บผมไม่ให้มันมารบกวนการงานรองพื้นของเรานะคะ ไปฮะ
ก่อนอื่นขออนุญาตทาปากก่อนค่ะ <laughs> ไม่ได้ทาปาก ก็ปากแห้งมากนะคะ อันนี้ก็เอลิปติน
นะ มันให้ความชุ่มชื่นปากเดียวแล้วก็แบบเป็นสีนิดนึงนะคะให้พองามเนาะโอเค
มาฮะ เรามาลงรองพื้นกัน เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายรูปเก็บไว้แป๊บนึงนะฮะ โอเค ไปฮะ ก่อนอื่นนะคะ ก็เราก็ต้องทำใบหน้าของเราให้สะอาดก่อนนะคะเนาะเหมือนกับบำรุงด้วยนั่นแหละ
ก็ดูตามคลิป YouTube ตาม Beauty Blogger ต่างๆเขาก็มันต้องลงจริงแหละ เพราะว่าหลังๆมาใช้อะมันก็ดีจริงๆนะคะ ก็เน้น
ความชุ่มชื่นนะคะ เพราะว่าตอนนี้กันก็ยังรักษาสิวหน้าอะไรอยู่อ่ะมันค่อนข้างแบบ โอ้ย
มันต้องรักษา มันจะเอาแต่แบบโอ๊ยขาวกระจ่างใสอย่างเงี้ยมันตกเทรนไปแล้วนะคะ เพราะว่าตอนนี้งานผิวมันต้องมา มันจะต้องเรียบ มันจะต้องใสเหมือนกับดาราเกาหลีอะไรเงี้ยก็บางที
ก่อนนอนก็จะกันก็จะมามาร์กไว้เพราะรู้สึกว่าหน้ามันชุ่มชื่น แล้วก็สิวมันลดลงจริงๆนะ ลองดูสำหรับใครที่เป็นสิวนะคะเนาะ ลงสกินแคร์เลย กันก็ลงเซรั่มก่อนนะ เขาบอกว่าความจริงอะแต่งหน้างานผิวสำคัญมากเลยนะ เพราะฉะนั้นเราก็จะต้อง ลงอะไรที่ มัน บำรุงผิวเราด้วย
นะคะก็ความจริงอะเป็นคนที่แต่งหน้าที่เร็วมากไม่เกิน5นาทีเพราะว่าตื่นสายนะคะก็ก่อนจะไปทำงานอะไรเงี้ยก่อนจะแบบเอ้ยนัดลูกค้าบุคลิกเราก็ต้องสำคัญนิดนึงเนาะ แล้วก็ทาครีมอะจะบอกว่านั่นนะตามนั้นนะคะก็รอมันแห้งแป๊บนึงนะคะอันนี้เมื่อกี้เป็น
ซีรั่มเนาะพอดีของกันอะใช้สูตรอันเนี้ยมันเป็นความจริงกันเป็นสิวแล้วก็มีกระไงกันก็เลยเลือกแบบซีรั่มที่มันแบบว่า เติม hydrating ความชุ่มชื่นด้วยแล้วก็ anti spot ด้วยนะคะซึ่ง
กะตอนนี้หายไปที่เรียบร้อยแล้วแต่ตอนนี้เหลือสิวนะคะทุกคน โอเคหน้าเริ่มแห้ง
แล้วก็อันนี้เป็น moisture นะสำหรับกลางวันนะคะเนาะก็มัน
จะมีกลางวันกับกลางคืนของไฮด้าวีนะคะ ก็อ่ะเป็นของ artistry เหมือนกันนะคะก็ใช้ไป
สิวเนี่ยดีขึ้นมากนะ แต่ที่มันแดงเนี่ยเพิ่งไปกดรอยสิวมาไงไม่น่าเลยเนาะ แต่ก็แบบ สิวไม่ไหวจริงๆ
แล้วก็ตอนนี้กันก็กำลังแบบว่าใช้เวชศาสตร์ anti aging อะไรเงี้ยคอยดูแลผิวหน้าอยู่ด้วยนะคือ เรื่องผิวอะคือเมื่อก่อนเข้าใจว่าสกินแคร์มันคือส่วนสำคัญมากไปหาหมอตามคลินิกนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยมันแบบว่า มันก็ดีแค่ตอนที่ไปหาแล้วก็หลังจากนั้นมันก็ไม่ได้ไงแล้วก็
หลายๆคนเขาก็จะพูดแบบเอ้ย you are what you eat หนูกินอะไรก็จะกินอย่างนั้นแหละแล้วก็อ่านหนังสือมากมาย anti aging เดี๋ยววันหลังค่อยเอามาให้ดูเขาบอก
ว่าความจริงผิวเรามันขึ้นอยู่กับอาหาร ตอนเนี้ยมันจะมีการเคยงดน้ำตาลเนาะถ้าใครติดตามในไอจีเคยงดน้ำตาลไปนะคะสิวการอักเสบของผิวอะมันยุบลงจริงๆแล้วก็พอหลังจากนั้นอะพอกลับไปกินใหม่อะมันก็ขึ้นจริงๆนะ
ลองไปลองกันได้นะคะแล้วก็อาหารที่มีไขมันอย่างเงี้ยพิซซ่าอย่างเงี้ยกล้วยทอดอย่างเงี้ยถ้าใครชอบเหมือนกันอ่ะ ก็ นะเตรียมใจไว้เลยนะคะ ก็ต่อไปเป็นครีมกันแดดนะคะก็ของ artistry เหมือนกันเนาะ
ก็มาให้ลงให้ดูเนาะมันก็เป็นเนื้อครีมกันแดดเป็นที่สำคัญมากเพราะว่า กะมันก็จะมาเยือนนะสิถ้าไม่ใช้อะมันเหมือนกับโป๊โป๊เปื่อยๆออกจากบ้านอะไรเงี้ย นะคะ
มันจะเป็นสูตรแบบเหมือนปรับผิวขึ้นมาระดับอีกนิดนึงให้แบบเฮ้ยหน้ามันมี something อะไรอย่างเงี้ยเนี่ยเห็นไหมหน้ามันก็จะแบบดูมีอะไรขึ้น ตอนนี้ก็คือจะเหลือแค่รอยสิวนะคะ โอเค ทีนี้มาเป็นเรื่องของงานผิวกันก็ได้มีโอกาสไปเรียนมานิดนึงแต่ก็คือเรียนนิดคือเป็นของทางบริษัทจัดเกี่ยวกับการลงรองพื้นอะไรเงี้ยซึ่งมันดีมากนะคะแล้วก็เรียนรู้จาก supporter ของกันด้วยนะคะก็คือ พี่แอมศิลปศรประเทศนั่นเองนะคะก็ลองไปตาม IG พี่ได้พี่ก็แต่งหน้าได้สวยมากนะเน้นงานผิวอะ คือสมัยนี้เนาะก็ไม่มีใครอยากแบบโบ๊ะออกจากบ้านใช่ปะ
คือ แต่งยังคือทุกคนจะแบบว่าแต่งยังไงให้เหมือนไม่แต่งใช่ไหมนะคะ ตอนนี้ยังก็ฝึกอยู่เนาะก็โอเคตอนแรกเมื่อก่อนหนูเป็นคนที่ ใช้รองพื้นแต่แต่งหน้าได้ไม่เนียนเลยสิวยังไงก็อยู่อย่างนั้นนะคะก็
ทีนี้เราก็ต้องเปิดโอกาสให้ตัวเองได้เรียนรู้นิดนึงนะคะ ก็ใช้เหมือนเดิมเลยเครื่องสำอางเหมือนเดิมเลยนะ แต่ว่าทีเนี้ยเขาบอกว่ารองพื้นอะยังไงเราก็ต้อง warm ก่อนนะที่หลังฝ่ามือแล้วก็ใช้ฟองน้ำอะอันนี้การไปชุบน้ำแหละ
อันนี้ก็ซื้อพวกโมชิมินิโซอะไรธรรมดาเลยนะคะ ดูเวลาทำงานก่อน <laughs> โอเค 13:41 นะวันนี้ขึ้นเวรบ่ายนะคะ
ก็เขาบอกว่าให้มา warm ที่หลังมือก่อนนะคะแล้วก็ค่อยมาลงที่หน้าเนาะ
หน้าก็จะใหญ่อย่างเงี้ยแหละ เขาบอกว่ารองพื้นคือเมื่อก่อนจะเข้าใจว่าอุ้ยลงแค่รองพื้นลงแค่ตรงรอยอะไรเงี้ยซึ่งจะดูใสๆอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าลงข้างหน้าความจ
จริงแล้วเป็นความเชื่อที่ผิดเนาะรองพื้นก็คือรองพื้นจะเอามาลบรอยมันก็แทนคอนซีลเลอร์ไม่ได้ปะ ประมาณ
นั้นอันนี้เขาก็บอกว่าลงไปเลยนะคะไม่ต้องสนใจว่าโอ้ยมันจะต้องแบบติดอะไรอย่างเงี้ย ลงไปเลยไม่พอก็เอาใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะคะไม่ต้องไปเสียดายเนาะ ซึ่ง เนี่ยมันก็จะปรับผิวเราขึ้นมาอีกระดับหนึ่งเนาะแต่ว่าสิวก็ยังรอยสิวก็ยังมีอยู่เพราะฉะนั้นเราก็ต้องใช้คอนซีลเลอร์เป็นตัวช่วยแล้วแหละ
ก็ มาถึงขั้นตอนปกปิดเนาะเขาบอกว่า คอนซีลเลอร์นะคะก็ความจริงอะเขาบอกว่า ปกปิดอะมันก็ต้องเอาเข้มกว่าผิวเรานิดนึงไม่งั้นเอาบางคนใช้คอนซีลเลอร์สีขาวอะมันกระจ่างไงมันก็ไม่ปกปิดรอยสิวอะไรที่มันดำๆแดงๆใช่ไหมคะ เนาะเดี๋ยวกันลงให้ความจริงอะมันต้องเอาลงมา warm ที่มือก่อนนะเพราะว่าเขาบอกว่า
เกินที่มือเราก็ยังดีกว่าเกินที่หน้าเราถูกต้องไหมแต่อันนี้กันก็มันจะหมดแล้วด้วยแหละ กันก็จะลงที่หน้าไปเลยนะคะเพราะว่านี้กันใช้คนเดียวนะ ตอนรับจ็อบอะไรเงี้ยก็ใช้อีกอันนึงนะคะเนาะนี่เดี๋ยวก็จะไป
แล้วมั้งพอ ทำไมไม่ลงทางหน้าไปเลยใช่ไหม ประมาณนี้นะคะ ก็คือเขาบอกว่าการลงคอนซีลเลอร์อะตรงไหนที่อยากปิดให้เอาเข้มกว่าสีผิวตรงไหนที่อยากทำให้มันพุ่งอะต้องเอาที่มันสว่างกว่าผิว step หนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นความจริงคอนซีลเลอร์เราอะจะต้องมีประมาณอย่างน้อย3สีด้วยซ้ำนะคะแล้วก็เขาบอกว่าคอนซีลเลอร์อะลงแล้วไม่ใช่เกลี่ยเลยซึ่งเมื่อก่อนกันเป็นคนอย่างนั้นนะเขาบอกว่าลงแล้วอะก็ มันก็ต้องรอให้มันทำงานกับอากาศอะพักหนึ่งให้มันเซ็ตตัวนะคะหลังจากนั้นก็ค่อยเกลี่ยอย่างกันก็ลองประมาณสัก1นาที2นาทีนะก็เริ่มเกลี่ยแหละ นะคะเนาะ เดี๋ยวกันขออนุญาตนะ หายไปแล้ว ความจริงกันก็ไม่ใช่มืออาชีพนะอันนี้ก็คือ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะก็ยังเป็นเขาเรียกว่าอะไรก็ยังเป็นมือใหม่กับการแต่งหน้าอยู่นะคะเพียงแต่ว่า
รู้สึกว่ามันก็การลงงานสิวอะมันไม่เห็นจะมันจะไม่ใช่เรื่องยุ่งยากแล้วกันก็รู้สึกว่าเฮ้ยทริคนี้มันดีนะมันน่าจะมีประโยชน์กับคน ก็เลยทำมาประมาณนั้นไม่มีอะไร
ว้า เขาใช้วิธี tap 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 นะ ซึ่งมันก็ยังเห็นเป็นรอยอยู่นะ แต่กันก็จะพอแหละแค่นี้แหละ
รู้สึกว่าถ้าหนากว่านี้มันก็จะเริ่มไม่ใส่แหละเราก็ไปเน้นที่การดูแลผิวเราด้วยแล้วก็แต่งหน้าแบบให้มันแบบพอสวยงามอะไรเงี้ย
อันนี้คือปกติก็คือเสร็จแล้วนะ กันก็จะลงแค่แป้งแบบว่าแค่ T-zone เพราะว่าหน้ากันมันช่วง T-zone ใช่ปะ ก็เสร็จเลย แล้วก็ลงสีแต้ม
ตานิดนึงนู่นนี่นั่นแล้วก็ไปทำงานเลยนะคะเอาน้ำอาบมาก่อนนะ <laughs> ไม่ใช่ไม่เอาน้ำไปทำงานนะ ก็
ปิดปกปิดได้ระดับหนึ่งนะคะ ทีนี้งานรองพื้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กันก็จะแต่ง อุ๊ย น่ะ เป็นคนอย่างเงี้ย เนี่ยนะ กันทีเนี้ยมันจะมี อันนี้ก็ทริคมั้ง แต่หลายคนอาจจะรู้แล้ว รู้
แล้วก็ได้นะเห็นไหมพูดก็ยังพูดไม่ถูกเลยคือคิ้วอะมันเรียกว่าอะไรอะไม่รู้นะไม่รู้ทุกคนเป็นไหมแต่ว่าเวลาเราเขียนคิ้วเราใช้สีอะเนี่ยมัวแต่มอยดูเวลาก่อนนะโอเคผ่านมาแค่ไม่กี่นาทีคือคิ้วอะมันเป็นอะไรที่เราควรจะให้มันเป็นธรรมชาติเป็นลายเส้นคิ้วอะไรเงี้ยกันก็เลยไม่ได้ใช้แบบพวก palette ที่มันใช้เขียนคิ้วนะกันใช้เป็น cushion ที่เขามาแบบแปะหัวให้มันแบบหน้ามันแคบลงอะไรเงี้ยมาเขียนคิ้วรู้สึกว่ากลิ่นมันหอม เป็นธรรมชาติจริงๆมันดีจริงๆซื้อนะจริงๆจริง
นี่อ่ะเบาๆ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 เบาที่สุดนะ คิ้วต่อไปก็ตานิดนึง ลงเป็นของตัวนี้นะ เป็นเซี่ยงไฮ้ Edition นะคะ มันจะเป็นแบบแม่เหล็กดูดกันอย่างเงี้ย กันก็ชอบนะ ความจริงอ่ะ
ตอนแรกซื้อมาคิดว่าโอ๊ยสีจะไปแต่งที่ไหนได้อะไรเงี้ยจริงๆแล้วนี่ได้ทุกวันเลยคุ้มมากคุ้มมากจริงๆกันก็ส่วนใหญ่ก็ใช้นิ้วนั่นแหละนะคะเป็นการตัวรองตา
นะ ต่อไปก็ แก้มนิดนึง เขาบอกว่าลงแก้มก็เนี่ยห้ามต่ำกว่าปีกจมูกใช่ไหม ไม่งั้นนะแก้มเรามันจะดูย้วยไม่สวยนะคะทุกคน มือใหม่หัดแต่งจริงๆแหละ คนพูดมือใหม่เลย <laughs> ก็ไม่รู้
ไม่รู้จะทำอะไรอัดเลย ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะคะ
มันก็หน้ามันก็จะดูมีอะไรนิดนึงนะ ประมาณนั้น ประมาณนั้น แล้วก็ความจริงก็เสร็จแล้วนะเนี่ย อ่ะ ทีนี้กันก็เพิ่มสีนิดนึงนะ ไปทำงาน
มันก็ต้องแบบว่าลุคเรียบร้อยหน่อยนะคะ ลุคเรียบร้อยหน่อย กันก็จะใช้แบบ palette
กันจะลองจะปัดแก้มด้วย palette อันนี้เป็น Bangkok Edition นะคะ ก็ ปัดเบาๆ
เหมือนไม่ได้ปัดแก้มปัดอยู่แล้วจะเห็นว่ากัน
แป้งนะคะ เขาบอกว่าคนผิวมันเนี่ยแบบถ้าใครแบบผิวมันแบบกันอะ ก็ควรใช้เป็นรองพื้นนะ แล้วก็ใช้แปรงเนี้ย ปัดเอาบริเวณ T-zone นะทุกคน เบาๆให้เบาที่สุดไม่งั้นหน้าเราก็จะแบบ เหมือนแผ่น อ๋อ สำดัง อะไรที่เราต้องการพุ่งให้ใช้สีที่มันวาวๆนะคะ เนี่ย สุดยอดไหม คือ
ลงนิดเดียวนะอาเขียนคิ้วนิดนึงให้เบาที่สุดนะคะ แต่งยังไงไม่ให้รู้ว่าแต่งนะคะ อ่ะงานปากงานปากจะจบแล้วจะจบแล้ว
ทีนี้กันชอบใช้ตัวนี้ เป็นของ Lancôme Edition นะคะ สีอะไรนะ
Spice Goddess ก็
สีโอรสเหรอ มันก็ไม่เชิงอะแต่ว่ามันสีแบบดีอะซื้ออีกแท่งก่อนที่ edition นี้จะหมดนะคะ ประมาณนี้ละกัน เห็นไหมโคตรเบา แล้วก็ดูเป็นธรรมชาติเนาะ อ๋อ นี่เขาบอกว่าเราเดี๋ยวนี้เขาฮิต อะไรนะ คิ้วตั้งกันใช่ไหม เราก็จัดไปฮะ เห็นไหม
ใหม่ขนาดไหนอะ ลืมขั้นตอนนู่นนี่อะไรมันก็ควรจะทำให้เสร็จทีเดียวไหมไม่ใช่มาอย่างเงี้ยอะไรอะไรอยู่ ก็ซับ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 นิดนึงนะคะ แล้วก็ปัด ก็ถือว่ามันแบบว่าตรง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 ต่างๆเหมือนไหมดิปัดเลยจ้า หน้าแล้วก็มันจะดูแบบว่าเรียวขึ้นอีกระดับหนึ่งเป็นไงคะ
สุดยอดไหมฮะ โอเค ประมาณนี้ก็
หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยแหละสำหรับใครที่ อยากเริ่มต้นแต่งหน้าหรือว่าอะไรเงี้ยเพราะว่าเอาจริงๆก็เพิ่งมาเริ่มแต่งหน้านะแต่งหน้าเป็นอ่ะคือรู้หลักการรู้อะไรเงี้ยคือ
เป็นเรื่องของทักษะที่เราก็จะต้องเพิ่มขึ้นมาเองอะไรเงี้ย แล้วก็สำคัญที่สุดเลยว่าการคิดว่ามันเป็นเรื่องของการเรียนรู้ซะมากกว่านะ เพราะว่าเราเดาเองมันก็ทำให้เราเสียเวลาเนาะ นะคะ ก็ขอจบเพียงเท่านี้จ้า ไปฮะ